You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอาอินและถังเฮ่านะครับทำไมถึงเป็นเทพได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ เขาบอกว่าถังเฮ่าและอาอินนะครับไม่ได้ฝึกฝนจนเป็นเทพโดยตรงนะครับ แต่ได้ติดตามถังซานขึ้นสู่แดนเทพ เนื่องจากถังซานสืบทอดตำแหน่งเทพขั้นหนึ่งคือเทพสมุทรนะครับ จึงสามารถนำคนขึ้นสู่แดนเทพได้สองคน แต่ในกรณีของหมาหงจิ้นนะครับกับไปเฉินเซียงหมาหงจิ้นฝึกฝนได้เพียงแค่เทพขั้นสอง จึงทำให้เขาพาไปเฉินเซียงขึ้นแดนเทพไม่ได้ เพราะแดนเทพรับคนได้จำกัดมีเพียงเทพขั้นหนึ่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะพาคนอื่นขึ้นแดนเทพไปด้วยนะครับ แต่ในส่วนนี้ไม่รวมกับสปิริตที่อยู่ในร่างกายนะครับ หรือสัตว์วิญญาณที่อยู่ในทะเลวิญญาณนะครับ ในภาคหนึ่งถังซานมีสปิริตติดตามไปด้วยสองตัวก็คือวัวอสรพิษมรกตต้าหมิง วานอนยักษ์ไททันเอื้อหมิง ทั้งสองติดตามถังซานขึ้นสู่แดนเทพเช่นกันนะครับ จึงเป็นตำนานเล่าขานต่อไปในเหล่าสัตว์วิญญาณสู่แผนการสร้างเทพของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงในภาคสอง ถังเฮ่าและอาอินนะครับได้เป็นเทพขั้นสองและอยู่กับถังซานบนแดนเทพจะมีบทอีกครั้งในช่วงภาคสามนะครับก็เป็นไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ